มะพร้าวหลังบ้านพักครูครับผมมะพร้าวหลังบ้านพักครู กำลัง พอกินเลยครับเต็มเลย เดี๋ยวผมสิพามาต่อมะพร้าว บ้านพักครูหลังบ้านพักครู ไป กินนะครับ บ่ฮู้ว่าสิต่อยเดี๋ยวบ่ดอกเดี๋ยวเด้อตั้งกล้องก่อน โอ้หนักหนัก ได้มาหน่วยหนึ่งครับ ไม้มันบ่ค่อยดีมันหนักมันเป็นเหล็ก เดี๋ยวเราไปพาเบิ่งก่อนครับว่ามันพอดีกินบ่มันแก่ไปหรืออ่อนไปเราจะได้รู้ถ้ามันแก่ไปเราจะได้เอาไว้ให้เป็นมะพร้าวกะทิแต่ถ้ามันอ่อนไปเราก็สามารถเก็บไปกินเป็นมะพร้าว น้ำหอมได้นะไปเบิ่งกันไป โอเคครับผม ได้มะพร้าวมาแล้วครับหน่วยหนึ่ง ไม่เห็นหาพวกเล่นวะ ได้มะพร้าวมาแล้วครับหนึ่งลูก น้ำนะครับแต่ไม่รู้ว่า มันสิพอกินบ่เนาะเดี๋ยวต้อง มาเบิ่งก่อนนะครับ แต่ผมหูว่ามันสิแก่ไป น่าจะแก่ไปนะครับ แก่ครับผม ดูก็รู้ว่าแก่ มันแก่แล้วครับกินเป็นมะพร้าวอ่อนบ่ได้นะครับ ต้องเอาไว้ทำเป็น มะพร้าวกะทินะครับทำยากะทิทำกับข้าวทำขนมนะครับทำของหวานเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเอาวันหลังวันนี้มัน ไม่มีไม้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปตัดไม้มาทำเป็นไม้สอยนะครับวันนี้ไม่มีไม้นะครับ ก็เลย ได้แค่นี้เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันดีกว่าครับผม มันค่ำแล้วนะครับไปทำกับข้าวกันเนาะ วันนี้จะมีเมนูแกง หน่อไม้ส้มนะครับแกงหน่อไม้ส้มใส่แมงจีนูนนะครับไปแต่แมงจีนูนมาเมื่อคืน แล้วก็เสียเอามาแกงใส่หน่อไม้ส้มใครไม่เคยเห็นใครไม่เคยกินนะครับมาลองดูวิธีแล้วก็มาลองชิมด้วยกันก็ได้นะครับถ้าใครอยู่ใกล้ๆแวะมาได้เลยนะครับที่บ้านพักครูนะโอเคครับ พี่น้องผมสิพามาแกงหน่อไม้ส้มใส่กับอันแมงจีนูนอันนี้หน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ส้มนี่ต้มแล้วนะครับต้มมาไว้แล้วแล้วก็มาเบิ่งว่าวัตถุดิบเฮาสิมีหยังแหน่ นะครับ ผมใส่จานมาแบบงามเลยนะครับมีอัน ตะไคร้นะครับมีหอมแดงแล้วก็มีพริกนะครับลูกโดดนะพริกดิบนะครับแล้วก็ใบ ผักอีตูนะครับแมงลักนะแล้วก็ ไฮไลท์ของเราเลยนะก็ที่บอก ก็คือแมงจีนูนนะครับแมงจีนูนนี่ที่เราไปไต่มาเมื่อคืนครับแมงจีนูน นี่ผมเด็ดปีกเรียบร้อยเลยครับในคู่สามมาเด็ดซอยนะเด็ดปีกเรียบร้อย มาดูว่าแกงหน่อไม้ส้มใส่แมงจีนูนรสชาติจะแซ่บขนาดไหนนะผมอยากให้กล้องอันดับแรกคือผมต้องเปิดแก๊สก่อนนะครับเปิดหม้อก่อนเพอผมลืมเปิดมาหัน <laughs> อ่ะที่นี่นะครับ ใส่เกลือลงไปนิดนึง นะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับจะใส่หลายมันจะเค็ม แล้วก็เรื่องบอกนะครับใส่พริกนะครับผมจะใส่เป็นพริกป่นเด้อคอยสีสันสวยงามคอยสิแบบเผ็ดจัดจ้านดีนะครับใส่พริกป่นลงไปเลย อุ้ยเป็นแต่แบบ แซ่บแท้ ตอนนี้ก็แซ่บไปได้ครับพี่น้องบ่ต้องใส่หยังเลยครับโมเมนตอนนี้ก็แซ่บแล้วแล้วก็ใส่ ตะไคร้ครับลงไปขออย่าใส่มือด้วยครับเพราะว่ามีแต่คนเจ้าของบ่ถือกันนะ นี่ โอ้มันหล่นลงบ่ยังเอาไปล้างเอาไปล้างเอาไปล้างล้างมาสายไปล้างกันเนี่ยล้างมาแล้ว ใส่ลงไปเลยครับพริกโดดก็ใส่ลงไปโหลด ใส่ลงไปเลย แค่นั้นครับรอให้หม้อฮ้อนนะครับรอให้หม้อฮ้อนนะครับหม้อเดือดนะครับ หม้อเดือดแล้วค่อยสิมาอัน ใส่หน่อไม้ส้มก็ใส่แม่นะครับ พี่น้องน้ำเดือดแล้วครับน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะมาจัดการเลยนะหน่อไม้ส้มก่อนนะครับใส่หน่อไม้ส้มลงไปก่อนเนาะ ทำ YouTube ครับนะเวท YouTube ใส่ หน่อไม้ส้มลงไปเลย อันนี้หน่อไม้ส้มนี่คือเราต้มไปแล้วนะครับเขาต้มไปแล้วนะครับต้มไปแล้วเทื่อนึงนะใส่หน่อไม้ส้มลงไป น้ำสีร้ายเตือนนะครับเพราะว่าเขาหมักสดน้ำ <laughs> แล้วเราก็นี่ครับใส่ไปลงไปเลยขออนุญาตใส่มือเลยเด้อนี่ <laughs> ออกลีลาหน่อย <laughs> ใส่เป็นแมงจีนูนไปเลยนะจ๊ะ
อุ้ยต้องส่งไปที่นู่นเหรอสดแต่น้ำเท่านั้นแหละหนู
แมงจีนูน ใช่ <laughs>
นี่ผัดผักบุ้ง
น้ำกับเห็ดเออ กับผักบุ้งนิวตันได้มานั่งซดด้วยครับ
แมงไม่มันไม่เหม็นนะมันหอม
ดู น่าเกลียดมาก
มีรอนเดียว แต่รอนใหญ่
ว่า จะเข้ามา
แมงจีนูนไปไต่มากเมื่อคืนครับอยู่หน้าบ้านพักมันไม่กินแมงไอ้มันไม่กิน ใบ อะไรนะใบต้นคูนแต่ว่าไต่มาแล้วนะห้ามต่อมาค้างไว้ก่อนนะครับคืนหนึ่งให้ไม่กินออกนะครับถ้างั้นเราจะกินไม่ได้มันจะขม แล้วเราก็เอามาเด็ดปีกแล้วก็ล้างดีๆนะครับผมใส่ลงไปนะครับ อุ้ยเป็นแต่แสบเนี่ย น้ำลายไหล จุกๆเลย บอกเลยว่า500นี่ ไม่มีใครซื้อ <laughs> เฮ็ดขายนี่ รับรอง เจ๊ง <laughs> บ่มีคนเคยกิน แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ต้องทำขาย เราทำกินเอง เพราะว่าเราชอบ
กินบ่อยอยู่นะบ้านหนูเนี่ย
แกงใส่ขี้หน่อไม้ส้มบ่
ใช่แต่ก่อนแกงจีนูนใส่หน่อไม้ส้ม อืมมันก็จะกอดหน่อไม้ส้ม พี่ไม่เคยฟังเพลงเหรอเนี่ยนะอย่างนะกอดหน่อไม้แมงจีนูนกอดหน่อไม้ส้มกัน
บ่
ความรักของเราเหมือนแมงจีนูนกับหน่อไม้ส้ม
เราจะพยายามกินแบบกินคลีนเนาะ เราจะไม่ใส่เยอะนะครับ รสดีใส่น้อยหนึ่งครับ ใส่น้อยเดียว บ่ใส่หลาย เพราะว่าเขาใส่เกลือลงไปแล้วนะครับใส่
อย่าออกชื่อยี่ห้อดีบอกว่าผงปรุงรส
ผงนัว
อืม
แล้วก็ใส่ผงวิเศษนิดนึง
ผมอัศจรรย์
ไม่ใส่เยอะนะครับ
เผื่อได้มีสปอนเซอร์
ใส่แค่นิดเดียวนะครับ เราจะไม่ใส่เยอะ เพราะว่าเราใส่เกลือลงไปแล้วเราจะแบบแกงใส่เกลือเฉยๆนะครับ กินแค่นี้นะครับ ใส่เท่านี้
ยี่ห้อไหนอยากให้ใส่เยอะก็สปอนเซอร์มานะครับ
เราจะใส่เท่านั้น <laughs> แล้วก็ ใส่น้ำปลานะครับ น้ำปลาไปนิดนึงนะ น้ำปลา เราจะไม่กินเค็มครับ เพราะว่าสงสารไตนะครับ น้ำปลานิดนึง
ไปหาหัวจามอยู่
แค่นั้นนะครับ ไตหาหัวจาม แล้วก็ใส่ปลาร้านะครับ ผมใส่ปลาร้า ปลาร้านี้เราจะใส่เป็นปลาร้าดิบนะ แต่ว่าเราจะเอามาลวกนะครับ ทีนี้ปลาร้าผมมันหมดนะ เหลือแต่ตัวก็จะมาลวกเอา ลวกปลาร้าใส่เอา ใส่ให้มันหอม ปลาร้าเนี่ยบ่ใส่บ่ได้นะครับ อันนี้คือสำคัญที่สุดเลย สำคัญที่สุดคือปลาร้า นะ ปลาร้านะครับ ปลาร้ามันเป็นตัวเนาะ ก็เลยจะมาลวกเอา ใช้น้ำเนี่ยลวกเอา ลวก ต้องใส่นะครับ เพราะว่าให้มันมีกลิ่นหอม ใส่น้ำปลาร้าลงไป อีกนิดนึง โอ้ อยากให้แบบว่าอัน กล้องนะครับ มีปุ่มรับกลิ่นรับรสมากเลย บอกเลยว่า สุดๆแล้วครับ แซ่บ ผมจะลวกปลาร้าใส่ ระวังก้างนะครับ เพราะว่าปลาร้ามันสิเปื่อยเร็วนะครับ ถ้ามันถือน้ำร้อนมันสิเปื่อย แล้วเราก็ต้องระวังก้าง จริงๆต้องใส่ตะแกรงแหละ แต่ว่าบ้านพักไม่มีตะแกรงเนาะ ไม่เป็นไร เราก็ใช้แบบ อันนี้ลองนิดนึงนะครับ เห็นไหม ลวกครั้งที่สองมันก็เริ่มแบบ เริ่มไป เปื่อยแล้วนะครับ ลวกอีกครั้งหนึ่ง
น้ำต้องร้อน
น้ำต้องร้อนนะครับ น้ำต้องร้อน ซ้ำนี่ก็อยู่ได้ครับ บ่ได้เสียเงินจักบาทครับมื้อนี้ เพราะว่าวัตถุดิบเราหาเองนะครับ หน่อไม้เราก็เอามาจากหลังโรงเรียนนะครับ เอาให้หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มเราเอามาทำเองนะครับ มันจะมีคลิปก่อนหน้านี้อยู่นะ ที่ผมทำหน่อไม้ส้มนะ นั่นแหละคือวิธีทำหน่อไม้ส้ม ทำไว้เยอะอยู่ครับ ทำไว้กินนะครับ ตลอดแหละ ไม่ได้ซื้อนะครับ หน่อไม้ไม่ได้ซื้อ แล้วก็แมงจีนูนก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ไปไต่เอาเมื่อคืน
น้ำค่อยมาสาดครับ เดี๋ยวครูหลาจะโทรมาหาอาจารย์
อ๋อค่ะ
โอ้ยหอมอาจารย์
หอมใช่ไหมครับน้าเบส
ครับผมโอ้ยน่าทานมาก
เอ้ยอร่อย ฝีมือนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับแซ่บ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ นี่ครับนี่ครับถูกแล้วนี่นี่ข้อต่อตรงครับ ครับผมครับนี่แหละครับนี่ข้อต่อนี่แหละครับ
ทีนี้รอให้มันสุกครับ รอให้มันสุกแล้วเราก็มาตักใส่ถ้วยใส่ใบแมงลัก
ครับผมครับนี่แหละครับข้อต่อตรง
ลงไปนะครับทำให้สุกก่อนรอให้มันสุกก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ โอ้พี่น้องฟดบัวบัวบัวอยู่ครับ เป็นแสบแห้ง แมงจีนูนแบบจุกๆไปเลยนะครับเพราะว่า เราหาได้เยอะมาก สุกแล้วมั้งครับนี่ นะครับผม มีขั้นตอนสุดท้ายใส่ลงไปเลยเบบี้ผักอีตู ผักอีตูหน่อยนะ <laughs> มันจะบริยายหย่อนหรอกเพราะว่าอย่างเด็ดล่ะเด็ดตอนเป็น ตอนมันหน่อยมันขยายมันจะใหญ่ไปปลูกในกระถางไงนะครับ เบบี้ผักอีตูนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับการแกงหน่อไม้ส้มใส่แมงจีนูนนะครับบอกเลยว่าแซ่บแซ่บปิดไฟครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะตักมาให้ชิมดูนะ ตักมาชิมดูเนาะ มาให้ชิมดู เพราะว่าเพิ่งกินข้าวไปตอนเลิกเรียน เอามาชิมนะครับมาชิมไม่เฉยยังไม่กินนะ ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับแกง หน่อไม้ส้มใส่แมงจีนูน แซ่บๆน้ำกันนะครับแกงหน่อไม้ส้มใส่แมงจีนูน แซ่บไหมนะครับลองมาชิมดู อร่อยมากครับ แมงจีนูนคือมันมาก แมงจีนูนคือมันแล้วก็บวกกับน้ำไม้ส้มนะครับ เปรี้ยวเล็กน้อยนะครับเข้ากันมากเลยครับ ครับผมขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับช่องครูกอล์ฟ ชาแนลนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่า ผมตั้งใจที่จะทำช่อง มากๆเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับครูกอล์ฟเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็มากดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ